ใยไหมสำคัญสุด ใบหม่อนที่ดีเลี้ยงหม่อนไหมแข็งแรงหม่อนไหมดีถึงจะมีใยที่ดี บางคนขาดความอดทน ก็เลยเผยโฉมที่แท้จริง
พ่อดูใบหม่อนยังละเอียดเลย ผมว่าคงมองคนทะลุปลุกโปร่ง
หมายถึงอารองเหรอ
พ่อผมไม่ได้อยากนินทานะ แต่อารองกับกัวเหลียงแอบทำอะไรลับหลังเยอะมากเลย แล้วก็ ครั้งก่อนพวกเขาจ้างคนซ้อมเจ๊ฉินแถมยัง
แล้วก็ป่าวประกาศแกเป็นคนทำ <laughs> ที่อารองเขาใช้ลูกเล่น เพราะว่าไม่อยากให้แกกับเจียเซียนเป็นใหญ่ ฉันยังรู้ว่า เขาทำอะไรลับหลังฉันเยอะมาก แถมยังสมรู้ร่วมคิดกับเจิ้งชางร้านจี้สิงเซิง
พ่อก็รู้หมดทุกอย่างนี่นะ ทำไมยังยกโครงการขยายโรงงานให้ทำอีกแล้ว เท่ากับให้โอกาสเขาเลยนะครับ
ฉันรู้ว่าเขาคิดยังไง อาลองเห็นแก่ผลประโยชน์ สักวันจะปิดกั้นตัวเองตายแต่ถ้าเขาไปอยู่ฝัวซาน ก็ไม่ต้องคอยกีดกันให้แกเป็นผู้ดูแล แค่ไม่ทำเกินไปก็พอ
ที่แท้พ่อวางแผนรับมือไว้หมดแล้ว นึกไม่ออกเลย พ่อกับอารองเป็นพี่น้องแท้ๆทำไมนิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
โทษแต่อารองก็ไม่ได้หรอก เขาขยันตั้งใจทำงาน ลูกค้าเก่าๆของหยงไท่หลงเขาหามาทางนั้น แต่ว่าปู่ของแก สืบทอดตำแหน่งให้ฉัน เขาก็เลยไม่พอใจ คิดว่าฉันไม่คู่ควรเป็น
แต่ผมคิดว่าพ่อมองสถานการณ์ออก พ่อก็ออกมาบริหารงานเองผมเรียนรู้จากพ่อไม่ดีกว่าเหรอ
เจียหยางพ่อแก่แล้ว ยงไท่หลงช้าเร็วก็ต้องมอบให้เด็กรุ่นใหม่ดูแล คนคนนี้ต้องมีคุณธรรมมีความรับผิดชอบ และแก ก็เหมาะสมที่สุดแล้ว
แต่เราตกลงกันแล้วนะผมกับพี่ใหญ่ดูแลด้วยกันไง
เป็นแค่แผนถ่วงเวลา
พ่อครับ ผมรู้ว่าบางครั้งพี่ใหญ่เขาค่อนข้างใจอ่อนเกินไป ทำอะไรก็ไม่กล้า แต่เขาก็มีข้อดีนะครับ พ่อ เขาตั้งใจมากนะ เข้าอกเข้าใจคนงาน ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ คนงานทุกคนให้เกียรติยกย่องเขา ถ้าพ่อพูดแบบนี้ ผมว่าไม่ยุติธรรมต่อพี่ใหญ่นะ
ยุติธรรม แกดูสวนหม่อนสิ เติบโตบนผืนแผ่นดินเดียวกัน รับแดดจากดวงอาทิตย์เดียวกัน รับฝนจากฟ้าเดียวกัน ทำไมบางต้นถึงผอมแห้ง บางต้นแข็งแรง พวกต้นหม่อนก็ทวงขอความยุติธรรมด้วยเหรอ พวกต้นหม่อนก็ทำตามลิขิตสวรรค์ ฉันรู้ว่าแกห่วงหน้าของเจเซียนไม่อยากให้เขาอาย แต่ถ้าชีวิตนี้ให้เขาทำงานที่เขาไม่ถนัด แบกรับภาระที่หนักหน่วง เขาจะสบายเหรอ
ผมเข้าใจที่พ่อพูดนะ แต่ตอนแรกตกลงกันแล้ว เราจะเป็นผู้ดูแลด้วยกันพี่น้องประคับประคองกัน
แกไม่อยากทำลายความรักของพี่น้อง แต่ถ้ามีวันหนึ่ง พวกแกคิดไม่เหมือนกัน แล้วใครจะเป็นคนตัดสิน ถ้าถึงตอนนั้นจะหักหน้ากันเปล่าๆเจหยาง พ่อมีลูก4 คน แกเหมือนฉันที่สุด แกมีประสบการณ์โลกกว้างมาแล้วผ่านเรื่องราวมากมายเป็นผู้ใหญ่ที่สุด ให้แกดูแลหยงไท่หลงฉันที่จะสบายใจ
แต่ผมก็สร้างปัญหามากมายให้กับหยงไท่หลง พ่อยังไว้ใจผมเหรอ
เรื่องของปิงปิงยุติลงแล้ว ฉันดูคนไม่ผิดหรอก ขอแค่แกตัดสินใจตั้งใจทำงาน ละทิ้งความรักชายหญิง แกจะเป็นเถ้าแก่ผู้ดูแลที่ดี เจหยาง อารองมักใหญ่ไฟสูง มีแต่แกที่ดูแลหยงไท่หลงได้ เพื่อพ่อแล้ว เพื่ออนาคตของหยงไท่หลง รับปากพ่อนะ
ครับ ผมรับปากพ่อ จะดูแลหยงไท่หลงอย่างดี
ดี งั้นพ่อให้รางวัลเป็นน้ำชา
ขอบคุณครับ
เอาละ พ่อไปหาเพื่อนเก่าก่อนนะ โอ้
นายท่าน
ขอบใจขอบใจ
ไม่เป็นไรนะครับ